สวัสดีครับ
อ่ะพี่อาร์มก่อนเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ จากบริษัทTCA นะครับโดยตัวแทนโดยคุณระพีพัฒน์นะครับ
เดี๋ยวก่อน
ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่ร้านเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
สรุปว่าเดี๋ยวใครเป็นแขกใคร
<laughs> อ้าวก็มาที่ร้านก็ยินดีครับเป็นเกียรติ
โอเค
อย่างยิ่งนะครับอ้าวครับครับ
อ่ะเดี๋ยวผมแนะนำ ก่อน นะครับวันนี้นะฮะรายการ KAZE Live สัญจรนะครับเรามากันที่ร้านอาร์มไบค์นะครับและผู้ชายคนนี้นะครับ
ผู้ชายนะ
ผู้ชายคนเป็นผู้ชายนะฮะ
เดี๋ยวจะบอกเป็นสวยยุ่งเลย
ผู้ชายคนนี้เป็นลูกจ้างหรือเจ้าของร้านครับพี่
เอาลูกจ้าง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 ครับหนึ่ง
เจ้าของร้านนะครับพี่อาร์มของเรานะครับพี่อาร์มฮาทิตนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็ชื่อร้านก็คืออาร์มไบค์ก็คือร้านเขาเองนะนี่แหละพี่อาร์มตัวจริงเสียงจริงเลย
ครับ ครับ ครับครับครับ
นะครับเป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้
ช่วงนี้โอ้โห ยุ่งทั้งวันเลยครับ
ไม่งั้นไม่มีเวลามานั่งคุยกับผมเนี่ย
ยุ่งจน <laughs> ตอนนี้ยุ่งกับการนอนนะนอนจนยุ่งเลยไม่ต้องทำอย่างอื่นคือตอนนี้เนื่องจากสภาวะอากาศในที่เชียงใหม่เราอย่างที่ทราบกันอยู่นะ
นั้น ครับผม อ่า
ก็จะมีหมอกควันก็จะเป็นช่วง
ครับ
หยุดพักของนักปั่นก็อาจจะทำกิจกรรมกลางแจ้งลดลงหน่อยแล้วก็มาเจอโควิด
อืม อืมอืม
-19 นะครับ
อืม
ก็ ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะรับข่าวสารจาก
ก็ตกใจยอมรับฮะตกใจ
ตกใจครับ สตันไปแต่ตอนช่วงนี้กลับดีแล้วนะครับผมว่าจากสักสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาหมอกควันก็ลดลง
ลดลงแล้วนะครับ
นะครับแล้วก็ หรือว่าบรรดานักปั่นเราเริ่มปรับตัวกันได้แล้วอยู่บ้านมันก็เจอฝุ่นนะ
เหมือนกัน
เหมือนกันก็เรียกว่าก็ระวังระวัง
อารมณ์เดียวกัน ครับผม
แต่ที่สำคัญถ้าเราออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำปั่นจักรยานวิ่งหรือกีฬาอะไรก็ได้นะครับ
อืม ครับ อืม
ยังไงก็เสริมสมรรถภาพ
อืม
ร่างกายเรานะครับยังไงก็ให้แข็งแรงนะครับก็ถือว่าเป็นภูมิต้านทานอย่างหนึ่งถ้านอนอยู่เฉยๆก็อาจจะแข็งแรงน้อยลงนะก็ออกมาปั่นจักรยานหรือมาวิ่งมาว่ายมาอะไรกันเยอะๆนะครับ
ทำให้ แข็งแรง แข็งแรงขึ้น ครับผม
อย่างน้อยก็ยังทำให้ร่างกายแข็งแรง
พี่อาร์มเดี๋ยวนะ ดีมากฮะที่พูดเมื่อกี้แต่ว่าผมสงสัยอย่างนึงครับพี่อาร์มฮะพี่อาร์มได้คุยกับใครไหมครับทุกวันนี้
ครับ ก็
เพราะว่าคุยใหญ่เลย
อั้นมานาน
ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมกับพี่อาร์มไม่รู้จักกันมานานแล้วเราคุยเล่นกันได้ทุกอย่างเล่นหัวได้ไหม
<laughs> ครับ ครับ ไม่ได้ครับ
โอเคขอโทษที
ไม่เล่นหัวผมได้
นะฮะก็เนี่ยครับคือร้านอาร์มไบค์เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าอยู่ในเขาเรียกว่า อะไรนะทำเล
ครับ
ที่เหมาะมาก
ครับ
คือด้านหน้าเนี่ยเป็นถนน
ถนนห้วยแก้วครับ
ห้วยแก้วนะครับเป็นเส้นทางที่จะปั่นขึ้นดอยสุเทพ
ครับครับ ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักปั่นในเชียงใหม่เนี่ยหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาจากจังหวัดอื่นเนี่ยเวลาเขาจะปั่นขึ้นดอยสุเทพเนี่ยเขาจะผ่านร้านอาร์มไบค์ก่อน
ครับ ครับครับครับ
นะฮะแล้วส่วนใหญ่ก็เข้ามาเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกไป
ครับ ก็มาแวะทักทายใช้บริการบ้างครับ
โอเค อ๋อฮะ
ครับครับก็ยินดี
ก็คือแวะเข้ามาได้นะมีเรื่อง
ใช่ครับ
service หรือว่าดูรถใหม่
ใช่ครับ
ดูอะไรใหม่ขี่รถออกมาจากบ้านหรือหมวกกันน็อก
ก็จัดใหม่หมวกเลยครับหมวกจีโร่นะครับ
จัดใหม่เลยมีหมวกกันน็อก เนี่ยแหละ
ชั้นนำจากประเทศ
เออ อเมริกา
อเมริกานะครับ
โอ้เกือบลืมส่งมา
ก็เป็นหมวกชั้นดีนะครับสินค้าดีมีคุณภาพ
เร็วไป
ปัจจุบันเนี่ยหมวกจีโร่เนี่ยปรับราคา
ครับผม ครับ
จากราคาค่อนข้าง ราคาสูงแพงถึงแพงมากปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันปรับมา
แพงมากเมื่อก่อนแพงเมื่อก่อนแพงเมื่อก่อนแพง
ในราคาที่ คุ้มค่าเกินราคา
คุ้มค่าเกินราคาแล้วก็
นะครับอย่างหมวกเอเธอร์อย่างเงี้ยจะเข้าเรื่องหมวกเลยไหม
ได้ได้
อย่างหมวกเอเธอร์นะครับก็เป็นหมวกตัวชูธงของเรานะครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังเลยไหมเราไปเดินดูเลยไหมฮะ
หมวกชั้นดีได้ครับได้ครับ หยิบข้างหลังมาดูข้างหน้าก็ได้นะครับ
ข้างหลังมาดูข้างหน้านี้ผมงงไปหมดแล้ว
หยิบข้างหลังมาดูข้างหน้าตัวนี้นะครับเอเธอร์
ยิ่งพูดยิ่งงงเดี๋ยวผมช่วยถืออีก
นี่ครับหมวกเอเธอร์
เดี๋ยวพี่อาร์มเอาอีกใบหนึ่งมากัน
นะครับ อ๋อได้ครับตัวนี้อะไรนะ
นะ เอเธอร์เหมือนกันพี่เอเธอร์เหมือนกันแต่เป็นส
ตัวนี้นี่เอเธอร์คนละลายคนละสี
ี Electric Purple โอ้โหผมจำได
สี Electric Purple นะครับ
้ ครับผมนะ ตัวเนี้ย
แล้วตัวสะท้อนแสงเราไปไหนแล้วหมดแล้วเหรอครับคุณเล็ก ไม่เป็นไร
คุณเล็กไม่ตอบนะฮะคุณเล็กไม่ตอบ
ครับผมหมวกจีโร่ครับ โครงสร้างหมวกดีมากครับ
เดี๋ยวให้พี่อาร์มเนี่ยคือรุ่นเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรุ่นขายดีประจำร้านอาร์มไบค์ใช่ไหมฮะ
ก็ขายดีทุกรุ่นแหละครับ
ทีนี้เนี่ย ขายดีหมดแหละแต่ว่าช่วงเนี้ยมันจะเป็นกระแสเพราะว่าของเพิ่งเข้าเอเธอร์นะจิโร่เอเธอร์เนี่ย
ครับ ครับ เป็น new
ทีเนี้ยก็เลยจะให้พี่อาร์มช่วยแบบว่า
model
ช่วยเชียร์หน่อยช่วยพูดหน่อยว่าเฮ้ยเขาจะ
อ้าวแหมจะเชียร์ไงเราพูดถึงคุณภาพจริงกันแล้วกันเนอะ
เขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไงทำไมขายดีทำไมอะไรเงี้ย
คืออันดับแรกนะครับผมว่า ผู้ใช้นะในความรู้สึกผมเนี่ย
อืม ครับ
อันดับแรกเขาลูกค้าที่เวลามองหาหมวกเนี่ย ดีไซน์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลย
อืม
ความปลอดภัยกลับมาทีหลัง แต่อันที่จริงเนี่ยเราต้องมองถึงความปลอดภัยเนี่ยมาอันดับหนึ่ง
อืม
เพียงแต่ด้วยความที่เป็นแบรนด์จีโร่
ครับผม
ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องมองเรื่องคุณภาพแล้วเพราะมันเหมือนมี
รู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วว่าคุณภาพของจีโร่เราเป็นหมวกมาตรฐาน
รู้กันอยู่แล้ว ครับ ครับ
นะครับในระดับโลกที่ใช้จริงอยู่ใน Pro Tour
ครับผม
ทั้งหมดก็คุณภาพในระดับเดียวกัน
ครับ
ที่สำคัญกลายเป็นมาดูเรื่อง ความสวยงาม
ครับ
ผมก็เลยแปลกใจที่จริงต้องเป็นคุณภาพใช่ไหม
อืม คุณภาพมาก่อนนะ
ก็เลยพอยิ่งขายไปอ๋อเขาเนี่ยมีความเชื่อมั่น
อืม อืม
ในแบรนด์จีโร่ซึ่งเป็นหมวกชั้นดีมีคุณภาพ
อยู่แล้วใช่ไหมอืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเนื่องจาก marketing โครงสร้างทางราคาปรับมา
ครับ
มันคุ้มค่าเกินราคาจริงๆครับท่านผู้ชม
อืม แล้วยังมีระบบ MIP ด้วย
มิฟอันนี้คุณเติ้ลอธิบายหน่อยดีกว่านะ
ใช่ไหม MIP นี่มันก็จะทำให้เวลาสมมติเราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรเงี้ย
ครับครับ
หัวเราเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ มันจะลดแรงอ่ะลดแรงอืม
คือในจังหวะ ถ้าเกิดเรา
อืม
อุบิเหตุนะครับแล้วก็เกิดเหตุที่เราไม่ได้คาดฝันนะครับ
ครับผม ครับ
หมวกเนี่ยเวลาเราสวมอยู่ ถ้าเกิดว่ามีแรงกระแทกที่ถูกกระทำมาเนี่ยมันจะมีแรงกระทำในแนว
อ่า
ดิ่งแนวเฉือนแนว
ครับ หลายๆแนวว่างั้นเถอะหลายๆแนว
กระแทก เขาเรียกว่าอะไร side impact front impact ถ้าหมวกเนี่ยถูกกระแทกในแนวเฉือนอย่างเงี้ยหรือกระแทกตรงเนี่ย
ครับผม
หมวกโครงสร้างหมวกเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้ลดแรงกระแทกนะครับถ้ามีแนวกระแทกที่แรงเฉือนเนี่ยหมวกเนี่ยมันจะมีการให้ตัวได้เล็กน้อยซึ่งเป็นการลด
อืม
แรงปฏิกิริยาที่กระทำ
นะฮะ ขยับได้ใช่ไหมข้างในขยับได้
ลดลงข้างในมันจะขยับได้ครับ
ครับผม
ครับ
นะ
แล้วก็ด้านหลังปรับได้นะครับตามลักษณะหัวทุยๆหรือหัวไม่ทุยนะครับ
อืม
ถ้าตอนเด็กๆนอนคว่ำหน้ามาหัวก็จะทุยนะครับอย่างผมเนี่ยนอนมาคือด้านหลังเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้เพื่อรับส่วน
ก็จะหัวทุย
ท้ายทอย
ครับผมอืม
ตรงศีรษะทางด้านหลังเนี่ยก็ให้เข้ากระชับรูปพอดีกับผู้สวมใส่
อืม
แล้วก็หมวกจีโร่รุ่นใหม่เนี่ย ได้ถูกดีไซน์ออกแบบมาให้กับชาวเอเชียนะ
ครับผม
เนื่องจากรูปศีรษะเราจะไม่เหมือนแบบพวกฝรั่งใช้
อืม
ในตัวนี้บริษัท TCA เนี่ยก็มีการ ทำวิจัยร่วมกับทางจีโร่มาเพื่อให้ใช้กับหมวกของชาวเอเชียเรา
ครับ เราเรียกว่า Asian Fit
Asia Fit
เออ Asian Fit นะ
ใช่ นะ
นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมรุ่นเนี้ยขายดี
ใช่ครับมันขายดีแล้วก็รูปทรงรูปลักษณ์นะครับรวมถึงคุณภาพซึ่งคือหัวใจอันดับหนึ่งที่จีโร่ได้ถูกออกแบบมา
ในร้านอาร์มไบ อืม ครับ อืม
หัวใจสำคัญคือความปลอดภัยแต่ที่สำคัญนะครับผมเห็นหลายท่านนะที่ใส่ไป ผมกลับรู้สึกว่า ผู้ที่ซื้อหมวกกับผมไปเนี่ย
ครับ
ไม่เกิดอุบัติเหตุนะ
อ๋อเหมือนห้อยพระอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่นะผมว่าเขา คือถ้าคนเลือกเนี่ยด้วยดีไซน์และคุณภาพเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนั่นแปลว่าเขาคงจะเลือกมาแล้ว
เออครับผมอืมอืม อ๋ออันนี้ซีเรียสนะอันนี้ซีเรียสเลยนะอันนี้ซีเรียส
เหมือนกับว่าเขาคงจะ ทุกสิ่งอย่างบางทีมันเกิดขึ้นได้แล้วก็สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ประมาทแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ใส่แล้วไม่เกิดเหตุ
ก็ไม่เกิดเหตุด้วย
นะครับตามนี้ครับ
คือยังไงคนปั่นเนี่ยต้องคำนึงเรื่องความปลอดภัยให้มากๆอยู่แล้ว
ใช่ครับความปลอดภัยเป็น safety first อยู่แล้วอันดับหนึ่ง
ครับผมต้องปลอดภัยมากๆอยู่แล้วนะ
นะก็
เออ
ดีครับแต่ว่าบางทีก็มีนักแข่งเมื่อกี้ก็พูดไปแต่จริงๆก็มี
ฮะ อ่า ครับ
ในเหตุการณ์จริงก็มี
ครับ
แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อไปใช้แล้วเนี่ยใบที่2 3เขาก็กลับเลือกจีโร่มิด
จิโร่เหมือนกัน
ขอให้มี
นะ
มิดนะครับ
โอ้โหวันนี้พยายามขายของหนักเลยนะฮะหนักเลยนะฮะ
หมวกชั้นดีครับสวยงามมากมันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะเนี่ยเสียดายเอาขายหมดไปแล้ว
ครับผม หมดไปแล้วใช่ไหม
คือตัวนั้นเนี่ยจะชื่อสี
ตัวไหนฮะ
อะไรนะ ที่เป็นสีสะท้อนแสงในยามค่ำคืนหรือยามโพเพโพเพเนี่ย
อ๋อเป็นเอเธอร์เหมือนกัน
เวลา เป็นเอเธอร์ชื่อสี
เอ่อ
ต้องเปิดดูไหม
reflect อะไรสักอย่างนั่นแหละ
อะไรรีโอ้โหชื่อนี้ต้องจำให้
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่มันจะเป็นถ้าไม่โดนแดดไม่โดนแสงเนี่ยมันจะเป็นดำล้วน
นะ ใช่ใช่แล้วก็จะมี reflect
แต่ว่าพอมันโดนแสงมาเนี่ยมันจะเป็นมันจะมี
ใช่
reflect มีแบบ
ใช่ก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะครับรูปทรงสวยงาม
เห็นในระยะไกลได้ ครับ เออ Black Fat Black Fat
Black Fat
นี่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 เอออยู่นี่อยู่นี่โอ้โห
ต้องให้เจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน <laughs> สรุปพี่เป็นลูกจ้างเขาใช่ไหม
นะครับ ลูกโดน
ผมสัมภาษณ์ผิดคนแล้ว
ผิดคน
<laughs> นะฮะโอ้แล้วที่แหว่งแหว่งนี่ไงฮะมันโดนขโมยหรือว่าอะไรฮะขายฮะ
นะสีดำ ขอชมหน่อย โอ้ขายไม่ครับขายดีครับขายดีครับ
<laughs> มาโดนขโมย
อย่างวันนี้ก็เพิ่งส่งไป2ใบนะครับก็สนใจสั่งซื้อได้ทาง
<laughs> โอเค ได้ได้ฮะโปรโมทร้านเต็มที่เลยพี่ได้เลย
สื่อออนไลน์นะครับแล้วก็สามารถ ส่งได้ทุกช่องทางนะครับทาง Shopee Lazada แล้วก็หรือว่าโดยตรงกับทางร้านก็ได้นะครับ
อืม
หมวกดีเนี่ยสวยงาม
นี่นี่ไงนี่ไง
ที่จริงมีหลายรุ่นนะอันนี้ดูเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็น
นี่ไง นี่ไง
matte black นะครับแต่ถ้ามองด้วย ในของจริงแบบนี้เราจะเห็นมันมีแบบเหลือบๆอยู่หน่อย นะครับก็สวยงามมากดูเหมือนสีดำแต่พอออกมาจริงกลางคืนแสงสะท้อนเนี่ยจะเห็นเป็นสีเหมือนไม่ใช่ขาวนะมันจะเป็นแบบ silver
ใช่ใช่มันออก silver silver นิดนึงนะตรงนี้นะ
โอ้โห ออกแบบมาคือด้วยความที่จีโร่เนี่ยเขาออกแบบมาด้วยควบคู่กับแฟชั่นด้วยเพื่อให้เราชาวนักจักรยานผู้
ครับ ครับ ครับ
มีรสนิยม <laughs> ความหล่อเป็นอันดับหนึ่งอ้าวไม่มีใครไม่อย่างไรมากมันก็ต้องหล่อนิดนึง
นั่นแหละ ผมรู้แล้วครับผมรู้แล้ว
นะครับหมวกดี
ว่าทำไมร้านนี้ขายดีนะฮะถ้ามานั่งคุยพี่อาร์มจริงก็จะรู้เลยนะครับ
ครับ
หลงคารมหมดเลย
ครับ
หลงไปหมดเลย
หลงไปหมดหลงทาง เสียเวลา
พยายามพูดเก่งพยายามพูดเก่งพยายามพูดเก่ง เออต้องใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงนะเวลาคุยกับเขาทีนึง
ที่จริงนี่ผมกั้นหายใจอยู่นะเนี่ย
อ่ะโอ้โหมีหมวกแล้วไงต่อพี่
ครับหมวกอ๋อรถตัวนี้นะครับชื่อ
รถด้วยมีรถด้วย
KAZE นะครับ KAZE ก็จะแบ่งเป็น2เวอร์ชัน
อ่าดูรถใกล้ๆนะ
นะครับ คาเซ่เนี่ยถ้าเป็นรุ่นในระดับ
ครับผม
beginner ใช่ไหม
ครับผม
เริ่มต้นก็จะใช้ชื่อว่าคาเซ่
คาเซ่ครับอืม
นะครับแล้วก็
ถ้าเป็นระดับแบบแข่งขันหน่อยใช่ไหมอืม
ในตัวอย่างเสือหมอบเนี่ยนะครับ ก็จะมีให้2คลาสให้เลือก อย่างตัว พอดีเพิ่งขายหมดไปนะครับชื่อ KAZE Red นะครับ รุ่น Viper ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปอลู นะรูปทรงเป็น aero ใช่ครับ
ใช่ตัวนั้นที่ขายไปแล้วใช่ไหมมันขายไปแล้วใช่
ก็ นะได้รับกระแสตอบรับดีครับแต่ถึงแม้ว่าในสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันตอนนี้
อ่า ครับ
ก็หลายสิ่งหลายอย่างอย่างที่เราทราบกันอยู่
ครับ
ก็
อืม
กำลังซื้อก็ถดถอยหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาผู้ซื้อเนี่ยที่จะเลือกสินค้าสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นผมผมก็เลือกเยอะนะ
ครับผม
ก็สมมุติว่ามีตัวเลือกอยู่5ตัวเนี่ยเลือกแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยใช้เวลาเลือกเนี่ยนานขึ้น
อืม
ก็เป็นปกติของการที่จะตัดสินใจ
คือมันไม่มีเหตุผลแล้วว่าที่ต้องแบบว่าถูกถึงเอาไม่ใช่
ใช่ครับก็ต้อง
ก็ไม่ใช่ใช่ไหมถูก
ถูกจะกลายเป็นแพงก็มีทีนี้ก็กลายเป็น
เออบางทีแพงแต่ถูกใจ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แพงแต่ก็คุ้มค่า
คุ้มค่าใช่ไหมอืม
ผมว่านะมันไม่ใช่เฉพาะแบรนด์
อืม
อาจจะพูดแบรนด์เดียวนี่น่าเกลียดไหม <laughs> คือผมว่าเนี่ยเอาสินค้าโดยรวมแล้วกันผมว่าในปัจจุบันเนี่ย
<laughs> ฮะ ครับโดยรวมก็ได้ครับครับ
สินค้าเนี่ยผมว่าตอนนี้ตลาดเป็นของผู้ซื้อนะ
ครับ
ได้เลือกสินค้าดีในราคายุติธรรม
อืม
นะครับแล้วก็ได้คุณภาพสินค้าเนี่ยค่อนข้างดีกว่าเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วในงบประมาณเท่ากัน
ครับ
ไม่ใช่เท่านะผมว่าปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ถูกกว่าในอดีตนะครับ
ในอดีตถูกกว่าครับพี่อืม
แล้วก็ เนื่องจากจักรยานเราวิศวกรรมในการผลิตเนี่ยก็พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา
ครับ ครับอืม
มากมายแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่า
อืม
สินค้าเนี่ยก็จะมี2ระดับชั้นให้เลือก
อืม
ถ้าอย่าง KAZE เราก็จะมีเป็นตัวอลูชื่อรุ่นคาเซ่เลสรุ่นไวเปอร์นะครับ
มีอลูด้วย อ่า ไวเปอร์นะครับ
ตัวนั้นจะเป็น groupset 105 ทั้งคัน
ใช่ แล้วก็ถ้าเป็นคาร์บอน
แต่อย่างคันนี้นะครับ
อ่า
จะชื่อรุ่นว่า KAZE Red นะครับ
คานอน
Cannon นะครับ Cannon นะครับ
ใช่
ตัวนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นรุ่นดิสเบรกนะครับเป็นรถ Custom Bike นะครับโดย
KAZE Custom Factory ครับผม
คาเซ่ Custom Factory นะครับ
อ่า
ซึ่งมีนักแข่ง ชั้นนำของประเทศไทยนะครับคุณพีรพล
อ่าชาวเชียงขวาง
ชาวเชียงขวางและก็อีกหลายๆท่านที่ขอไม่ได้โทษไม่ได้เอ่ยนาม
<laughs> ไม่ได้
นะครับก็นำไปใช้แข่งจริงนะครับก็
ก็ปั่นกันอยู่ใช่จะใช้ปั่นอยู่ฮะ
คุณ มะตูมเราเนี่ยนะครับชื่อเล่นคุณพีรพลเนี่ยเรียกมะตูมขออนุญาตเรียกมะตูมแล้วกันนะ แล้วก็คุณมะตูมเนี่ยก็ได้ทดลองขี่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
จากการเลือกรถตอนที่เป็น prototype ของบริษัทที่คัดสรรมาแล้วเอามาให้นักกีฬาเลือกและทดลองใช้นะครับ Cannon เนี่ยเป็น1ใน 8 ตัวของเฟรมตัว prototype นะครับที่ถูกคัดเลือกโดยนักกีฬาเนี่ย หลายท่านนะครับเอามาทดสอบในการขี่ใช้
ครับ
แล้วก็ให้นักกีฬาในระดับชาติของเราเนี่ย
ครับ
ให้คะแนน
อื
ใช่ไหมที่จริงเรื่องนี้คุณระพีพัฒน์น่าจะอธิบายได้ดีกว่าผมนะ
ม พอทราบครับแต่ว่าผมอยากให้พี่อาร์มพูดออกมาจริง
ก็เรียกว่า คือนักกีฬาหลายท่านเนี่ยก็จะแบ่งเป็น performance ของรถอัตราเร่งอย่างไรทรงความเร็วคงความเร็วได้ดีไหม
ๆครับผม อ่า อ่าครับ
ถ้าจะแข่งบนทางราบบาง stage เนี่ยแล้วก็มีทั้งทางราบแล้วก็ขึ้นเขาสุดท้ายแล้วรถที่เลือกแล้วลงตัวมาได้เนี่ยมันจะมีรถหลักๆอยู่2 character เนี่ยก็จะมีรถไต่เขาก็จะเด่นไต่เขาอย่างเดียว
อ่าครับผม
ทางราบเป็น performance ก็อาจจะต้องเติมแรงมากหน่อย
ครับ
หรือรถที่อยู่บนทางราบก็จะมีสมรรถนะที่ลดลงจาก บนทางเขา
อืม
ก็จะสู้
แต่ก็จะมีความ aero มากกว่า
แต่ว่า Cannon เนี่ยมันเป็นรถที่ ถูกดีไซน์มาด้วยวิศวกรรมทางการผลิตและการออกแบบ
ครับผม
นะครับก็ทำให้จะเห็นว่ารูปทรงท่อ seat stay ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับนี้ก็จะส่งผลการขี่ ในการส่งขึ้นเขาเนี่ยได้ดีแล้วก็ออก
ครับผม ตัวนี้คือเฟรม
ทำความเร็วบนทางราบก็ดี
semi aero
ได้ semi aero นะ ครับรูปลักษณ์สวยงามไต่เขาดีครับทางราบก็ดีก็เรียกว่าถ้าลงแข่งก็ได้หลายสนามนะครับ
semi aero ครับ ได้หมด ได้หมดครับผม
ก็แบบนี้ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกนะครับประกอบด้วยชุด
อ่า
groupset
<coughs> 105
โดย KAZE Custom Factory นะครับเป็น
อ่า
105 Shimano
ครับใช่ครับ
ดิสเบรกนะครับมาด้วย disc rotor
ครับ
140 มิลทั้งหน้าหลังนะครับ
ครับโอ้โหนี่เอาแบบละเอียดเลยนะเอาแบบละเอียดเลยนะ
ก็ชุดเกียร์ นะครับชุดล้อนะครับก็จะเป็น Easton นะครับ
ครับ
Easton รุ่น R90SL
SL ครับผม
นะถ้าจะเรียกแบบฝรั่งก็ R90SL นะครับตัวนี้ขอบสูงเนี่ย 27 มิลนะครับ
อ่า ครับผม
27 มิลผมว่ามันเป็น ช่องว่างเดิมจากล้อส่วนใหญ่ก็ยังเราจะยังไม่ค่อยได้เห็น
ยังไม่ค่อยมี
แต่ว่าด้วยความที่ Easton เนี่ยนะครับเขาทำล้อมาเนี่ยเขาวิจัยกันอย่างจริงจัง
ฮะ
ก็เรียกว่าไต่เขาดีทำความเร็วได้ดี
ครับ ใช่
บนทางราบแล้วก็มาในขนาดยางล้ออลูมิเนียม
ครับ
รูปทรงเป็น คาร์บอนเลยนะเดี๋ยวดูแล้ว
เหมือนคาร์บอนนะ
look เป็นคาร์บอน
ดูไกลๆเหมือนคาร์บอนแต่จริงๆเป็นอลูนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าดูจริงๆเป็นอลูนะครับก็ประกอบด้วยดุม
เป็นอลูนะครับ
Chosen เนาะ
ครับผม
แล้วก็ใช้ซี่ซาปิม นะครับ
ซี่ไม่ใช่ครับซี่พิลล่าครับพี่
อ้าวเหรออ้าวตายซี่พิล่า
ครับผม <laughs> ซีโร่พิลล่าซีโร่พิลล่าครับผม
ซาปิมก็จะกดนะพิล่าอย่ากดแล้วก็ประกอบด้วยชุดยาง Continental ครับ Ultra Sport ด้วยไซส์25นะครับ
อ่า ครับ
อันนี้เราจะเห็นว่ายางเนี่ยถ้าเรามองจากด้านหลังเนี่ยนะหรือดูจากอุโมงค์ล้อตัวนี้เราจะเห็นว่ามันค่อนข้างใหญ่ผมเห็นทีแรกผมนึกว่ายางไซส์28 จริงๆมันมาจาก
อืม อ๋อ
ขอบหน้ากว้างของขอบล้อในอีสตันตัวนี้ครับ
ครับผม
ก็เป็น new model นะครับตอนนี้ล้อ
ครับ
disc ยุคใหม่เนี่ยปัจจุบันบางทีใส่กันยางใหญ่ด้วยนะ
อืม
เราจะเห็นในทัวร์ในอะไรทั้งหลายแหละก็จะใช้ยาง
28
ครับแล้วก็มัน
ใช่ไหมใช้ยางหน้า 28อืม
ก็ใช้แรงดันลมยางเนี่ยลดลง
ครับผม
ให้ความนุ่มนวลนะครับแต่ในขณะที่
ครับผม
high speed ก็ยังทรงความเร็วได้ดี
ใช่ครับ
ก็รับแรงสั่นกระเทือนที่จะส่งผลมาที่ตัวนักขับขี่
ครับผม
ก็ทำให้การขี่แนว endurance หรือกระชากทำความเร็วมันก็
อืม
ตอบสนองได้ดีครับ
ครับ
ด้วยหน้ากว้างของขนาดขอบล้อเมื่อกี้คุณเติ้ลบอกเท่าไหร่นะ
19 มิลครับ 19.7 มั้ง
19.7 มิลนะครับก็
มิลลิเมตรใช่
ลองรับได้ต้องกลับไปดูสเปคอีกทีนะผมก็ไม่แม่นหน้า
ใช่ผมว่าน่าจะได้ถึง3 30
น่ะ
32อะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่นะครับผม
นี่เดี๋ยวต้องขอกลับไปทำการบ้านอีกนิดนึง
<laughs> แต่ 28อะได้แน่นอน
นะครับ แล้วก็แต่ที่สำคัญนะครับ
อืม
Cannon นะครับ Kaze Race รุ่น Cannon ตัวนี้ก็เป็นรุ่น top high-end ที่ best seller
เป็น best seller ครับผม
ของ ใช่ครับก็ Cannon ก็ผมว่า
ของพี่อาร์มเองก็ best seller ตัวนี้ด้วยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่
ครับผม
best seller เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับก็ Cannon นะครับฝากไว้ให้พิจารณา
<laughs> ในราคา
สินค้าเป็นหนึ่งในตลาดอย่างที่แจ้งให้ทราบทีแรกว่าการตัดสินใจของลูกค้าตอนนี้ผมว่าเป็นโอกาสทองนะของลูกค้าที่จะได้เลือกสินค้าดีในราคา
อ่า ครับ ครับ
คุ้มค่าเกินราคา
คือยังไงก็ได้
รับไว้เป็นพิจารณาตัวหนึ่ง
ให้มันดูแล้วมันคุ้มค่า
แม่แต่ performance มันดีจริงๆนะ
ลูกค้าก็น่าจะเอา
ก็
นี่ลืมบอกราคาไปฮะ ราคาเนี่ย 49,700 บาท นะครับ
ครับ
49,700 บาทเท่านั้นสำหรับรถดิส
ครับก็สนใจก็สามารถสั่งประกอบได้นะครับ
อ่า ครับ อ่ะโอเคเรามานั่งชิดกันเหมือนเดิมเลยพี่
อ๋อนี่แฮนด์ aero นี่นะโอ้โห
เป็นแฮนด์ aero แฮนด์ aero ให้แฮนด์ aero
รุ่นเก่าไม่ใช่ aero มั้งนะ
ตัวเก่าเหรอครับ
อ๋อมันเป็น custom กันแล้วแต่เราจะเรียกได้เลยตัวนี้เป็น
มันเป็น custom ครับพี่ใช่
แฮนด์ component นะครับคอแฮนด์กับแฮนด์
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็น Cannon เนี่ยมันจะมากับแฮนด์ aero
aero คาร์บอน Pearl ครับรุ่น
ครับผมใช่ สตาร์ตอส
สตาร์ตอส
<laughs> อันนี้เขาใช้เวลาทำการบ้านเมื่อกี้ประมาณ3นาที
เบรกกันเองซะแล้ว
เก่งมากเก่งมาก
เบรกกันเองซะแล้วสตาร์ตอสนะครับ
โอ้แต่พูดได้ขนาดนี้สุดยอดฮะนี่ฮะ
ตัวนี้เป็นตะเกียบเนี่ยซางเราก็ไม่ใช่อลูนะครับตัวนี้จะเป็น
อ่า ครับ
full carbon นะครับ
ครับผม
ก็โครงสร้างของคาร์บอนเนี่ยปัจจุบันก็วิศวกรรมได้พัฒนาขึ้นมาในระดับ ผมว่าไม่เป็นสองรองใครในปัตตภีนะครับ
โอ้โห สุดยอด
ไม่ผิดหวังนะครับ
นี่แหละฮะผมถึงอยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ
ตัวนี้ตีนผีขายาวนะครับสามารถใส่เฟืองหลังได้ถึงสามารถใส่เฟืองหลัง
คนนี้แหละคน โอ้โห อย่าง
ในความจุของเฟืองตัวนี้
อย่างเท่าไหร่30เท่าไหร่พี่
ช่างไก่เท่าไหร่นะ
32ถึงไหม 32ถึงไหม
ช่างไก่ ด้วยรถตัวนี้นะครับถ้าจะนำไปไต่เช่นอย่างดอยอินทนนท์หรือความชันก็
ครับ
อาจจะมีเผื่อไว้เนี่ยสามารถใส่เฟืองได้ถึง34นะครับโดยที่ไม่ต้องทำการเปลี่ยน
อืม
ชุดตีนผีหรือว่าไปต่อรถลิงก์นะครับ
เปลี่ยนตีนผี
ครับแต่ผมขึ้นดอยอินทนนท์ผมใช้42ครับ
ครับผมใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่
ไม่ต้องถามก็ได้มั้ง
เฮ้ยแต่ปีเนี้ยผมเจอพี่อาร์มเร็วมากเฮ้ยเร็วเร็วพี่ขึ้นมาเร็วกว่าเร็ว
7 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงกว่าอันนี้เวลาผมเป็นอันดับ2นะ
จากท้าย
จากปั่นมา <laughs> 10 ครั้ง
อ๋อ อ๋อถือว่า
ถ้าอันดับท้ายจากท้ายรู้สึกจะเป็นอันดับ 5 เคยเร็วกว่านี้
เคยเร็วกว่านี้แล้วเคยเร็วกว่านี้ทีนึงแต่สุดยอดฮะพี่อาร์มไปทุกปีดอยถนน
ครับ นะ ก็ที่จริงไปอยู่ได้ก็เพราะเสียงเชียร์นะผมว่าการปั่นจักรยานนะครับกิจกรรมเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเรารักชอบแบบไหนเนี่ยก็
ฮะ ครับ
ออกกำลังกายนะครับยังไงก็ดีอะไรก็ได้นะครับจะ
อืม ครับ
เข้า ฟิตเนสปั่นจักรยานว่ายน้ำหรือจะวิ่งอย่างที่กำลังนิยมอยู่ก็ ทำได้ทุกอย่างทำได้หมดนะครับก็ดูว่า
ทำได้หมดทำได้หมด อืม
สรีระรูปร่างเราความชอบ
อ่า
ออกแล้วเรารู้สึกสนุกกับมัน
ครับ
ได้หมดครับวิ่ง
ครับ
ก็ดีปั่นก็ดีครับ
สนับสนุนหมดเลยทุกอย่างอืม
คือจักรยานเนี่ยข้อดีเอาอันนี้ในมุมผมแล้วกันเพราะด้วยความที่ผมปั่นจักรยานมาแต่เด็กเนี่ยจักรยานเนี่ยถ้าเราอันนี้ห่างไปเหรอ
อ่าโอเค ครับ เดี๋ยวนั่งใกล้ๆผมหน่อยก็ได้พี่ รู้สึกแบบต้องเอื้อมไปคุยเออเอื้อมไปคุยอะไรเงี้ย
อ๋อมันเอื้อมไม่ถึงใช่ไหม เติ้ล คุณเติ้ลคืออย่างนี้อย่างคุณเติ้ลนี่เองก็เหมือนกันก็ทั้งปั่นจักรยานแล้วก็วิ่ง
ครับครับ ครับผม ก็มีบ้างครับแต่อาจจะไม่บ่อยเท่าพี่อาร์ม
ก็เพื่อออกกำลังกายแต่ผมไม่ค่อยได้วิ่งนะด้วยสรีระผมก็
ครับ ครับ ครับผม
วิ่งก็คงจะไม่พลิ้วอ่ะนะแต่เวลาเราปั่นจักรยานเนี่ยนะเอาความเห็นอ่ะ
ครับ
ผมว่าจักรยานเนี่ยผมออกจากบ้านเนี่ย ผมสามารถไปได้เลยได้ตัวคนเดียว
อ่า
นะครับแล้วก็
ครับเพราะว่ามันมีที่นั่งเดียวพี่จะเอาใครซ้อนไป
เฮ้ยตอนสาวๆเคยเอาแฟนนั่งนะ
ไม่ได้ แต่มันไม่ใช่รถแบบนี้ไง
นั่งตรงกลางมันเป็นรถ mountain bike
ไม่ใช่รถแบบนี้
เท่มาก
โอเคฮะต่อฮะไม่ขัดละเอาต่อต่อ
นั่งไป ก็
ครับ
เราไปปั่นจักรยานเนี่ยคือมันก็เหมือนพาเราเที่ยวด้วยนะ
ครับ ครับ
ปั่นชมนกชมไม้ก็ได้ระยะทางที่มากกว่า
แล้วคือจีบติดไหมคนนั้น ไม่ติด
ก็คือภรรยาคนปัจจุบัน
คนเนี้ยเหรอพี่
จะพูดอย่างเงี้ย จะอยู่ไม่ได้นานนะแล้วเดี๋ยวไม่ได้เงินเดือนนะเนี่ย
โอเคโอเค
นะแล้วก็
ผมสนใจสนใจ
จักรยานผมว่ามันพาผมไปเที่ยวนะได้เจอผู้คนหลากหลาย
ต่อฮะ ครับผม อืม
รัศมีการเดินทาง
มันไปไกลกว่ากีฬาประเภทอื่น
ใช่เราอยู่สันกำแพงเนี่ยเราก็รู้จักสันป่าตอง
ครับ ครับผม
เราอยู่สันป่าตองเราก็รู้จักลำพูน
เรารู้จัก รู้จักลำพูนแล้วรู้จักอะไรฮะ
คือกลุ่ม การปั่นจักรยานเนี่ยผมว่า
ครับ
ไม่ต้องห่วงว่ากลัวไม่มีเพื่อนนะเราปั่นจักรยานออกไปเนี่ยถึงแม้เราจะเริ่มต้นวันนี้
อืมอืม อืม ครับ
ผมก็เจอกับลูกค้าที่มาเริ่มปั่นจักรยานหลายคนมีไม้มี สิ่งที่ผมได้สัมผัสจากลูกค้าที่มีการคุยกันมาซึ่งมันก็ตรงกับผมในตอนวัยเด็ก
อืม อืม
คือผมว่าเราปั่นออกไปเรามีเพื่อนอยู่เต็มถนน
ครับ
เจอกันก็เป็นไปไหนครับไปด้วยกันอะไรก็มีอะไรก็ช่วยเหลือผมว่า สำคัญเนี่ยคือออกไปแล้วผมรู้สึกผมมีเพื่อนมี
อืม
นะมันมีมิตรภาพดีๆสื่อถึงกันใช่จากการที่เราได้เล่นกีฬาและปั่นจักรยาน
คือเราได้อะไรหลายอย่าง อืม โอ้โห
ที่เราชอบ
ครับผม
ออกกำลังกายดีหมดครับทุกอย่าง
ครับผมนี่แหละครับนี่ก็คือมุมมองนะฮะมุมมองและก็วิธีการขายของของพี่อาร์มเรา
ก็เป็นแรง ยังไม่ได้บอกเลยอะ
<laughs> บอกอะไร
วิธีขายเนี่ยเหรอ
<laughs> จบไปแล้วพูดไปแล้วเมื่อกี้ทำไปหมดแล้ว
อ้าวจบไปแล้วเหรอ เอาเหรอ
ทำไปหมดแล้วไม่รู้ตัวใช่ไหม
ขอบพระคุณมาก
แน่ๆ <laughs> นะครับสำหรับอ่า
คือก็โชคดีว่ามีลูกค้าเนี่ยนะครับที่หลายๆคนเนี่ยก็ให้โอกาสนะครับ
อืม ครับ
ได้ให้ผมให้ใช้บริการ
อันนี้คือเขาจะฝากอะไรให้กับใช่ไหม
ใช่ก็ฮะ
ให้กับลูกค้าให้กับแฟนคลับของพี่อ่ะฝากได้เลยฝากได้เลยฝากเลยพี่
โอ้โหอย่างไรเลยไม่เอาแบบพูดปกติไม่ได้เลยโอ้โหเอาฝาก
ได้ได้
ก็ ขอบคุณนะครับที่
อ่า
สนับสนุนนะครับอาร์มไบค์ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็เป็นเวลาเกือบจะ12 ปีแล้วนะครับ ก็อยากจะขอบคุณ
อืม ครับ
ที่ให้ความเมตตา
ครับผมโอ้โห
กรุณา
อย่าเพิ่งร้องไห้นะอย่าเพิ่งร้องไห้นะ
ได้มาใช้บริการนะครับก็หวังว่าจะได้สินค้าดีมีคุณภาพนำเข้าโดยบริษัทTCA นะครับก็ถือว่าเป็นทีมงานที่
อ่า ครับผม โอ้โหร้องไห้อีกแล้วอะ
ให้ความสำคัญเฮ้ยร้องไห้บ้าดูเหมือนร้องไห้เหรอ
<laughs> อ่าต่อครับต่อ
บ้าผมดีใจผมดีใจ
<laughs> โอเคครับโอเค
อย่าเพิ่งกลับนะ
ยัง
ก็เรียกว่าเอาสินค้าดีมีคุณภาพมาให้กับพวกเราชาวจักรยานได้ใช้กัน
ครับผม ครับ
ถือว่า ดีนะ
ครับ
ครับว่าแบบนี้ครับ
ผม สำหรับผมเองนะครับในนามTCA ก็ต้องขอขอบคุณพี่อาร์มนะฮะที่ สละเวลานะครับพี่อาร์มมายุ่งมากเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมต้องโทรมาจองก่อนนะถ้าโทรไม่จองก่อนนี่ไม่ได้ตัวนะ
ครับ ครับ ได้มาเถอะตอนเนี้ย
ได้ตัวไหม <laughs> โอเคก็ต้องขอบคุณทีนะครับที่สละเวลามีค่ามาให้สัมภาษณ์กันคุยกันเหมือนคุยกันเล่นๆแบบพี่น้องแบบว่าเฮ้ย
ครับครับครับ นะ
โชว์
เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เนี่ยจะมีแข่งนะ
อะไรนะ ใช่ใช่ร้านนาคอสคันทรีอ่ะฝากอีกอันหนึ่งฝากอีกอันหนึ่ง
ที่สนาม สนามอะไรนะเราเรียกเป็นทางการน่ะ สนามอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้
อ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ค่าย
นะเป็น
แทนคุณ
ที่ค่ายแทนคุณนะครับก็ดำเนินการจัด
ใช่ครับ ครับ
กิจกรรมในครั้งนี้ที่เป็นหัวเรือหลักเนี่ยก็เป็นทีมงานเสือสันทรายนะครับโดยมี
ครับ เสือสันทรายพี่ปุ๊
คุณปุ๊พี่ปุ๊นะครับจากร้านเชอรี่ไบค์ก็ได้มีโอกาสก็จะไปร่วมงานกัน
ครับผม
นะครับชื่อสนามล้านนา
คอสคันทรี
คลอดคันที่นะครับก็จะมีด้วยกัน4 สนาม
ล้านนาคอสคันทรี ใช่อันนี้สนามแรกนะสนามแรกอย่าพลาดเลย่
นะเดี๋ยววันสัปดาห์นี้ครับวันที
วันที่1มีนาครับพี่
วันที่ 1มีนานี้นะครับสัปดาห์
ครับผม
วันหยุดนะครับก็หวังว่าจะได้ไปเจอกันร่วมกิจกรรมดีๆไปเจอมิตรภาพนะครับเพื่อนฝูงเรื่องแข่งเป็นเรื่องรองที่สำคัญคือไปแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกัน
ใช่ ครับ ครับ
นะก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะฮะรายการ KAZE Live นะครับสัญจร ก็ต้องลาไปก่อนผมกับพี่อาร์มนะครับ
พรุ่งนี้มาใหม่หรือเปล่า
พรุ่งนี้มาใหม่ โอ้ยไม่จบสักทีพี่ก็ดึงอยู่นะ
ครับครับ
นะครับก็เดี๋ยวคราวหน้านะฮะจะเป็นร้านไหนเราจะไปเยี่ยมร้านไหนอีกนะครับไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านอะไรเงี้ยนะ
ครับ
feeling เป็นยังไงบ้างตอนนี้ ติดตามกันในเพจ KAZE Bicycle ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีคร
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ